เนี่ย เดินทักทายไม่กรี๊ดกันโชว์กล้ามนิดเดียวกรี๊ดกันทั้งหออะไรครับ โอเค 사랑해요 뱀뱀 감사합니다. มาอะไรเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้เหลือเพียง เพลงสุดท้ายนะครับผมซึ่ง ทำอะไรเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้เหลือ ก่อนที่จะ ลาทุกคนไปนะผมขอถ่ายรูปรวมเอ้ยถ่ายแบบนี้เหรอเนี่ย ถ่ายรูปรวมรอบหนึ่งได้ไหมพร้อมกับพี่พี่แดนเซอร์ก็พี่ซิกิได้ไหมครับผม ขออากาบงขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค우리 단체 사진 한번 찍을까 봐. 단체 사진 เปิดอะไร ทำไม ผมยังไม่มีนะ เป็นไงทุกคนจะรีทัชให้ผมไหมครับ พี่โช พี่โช เต็ม อยู่เอาไว้ในปากอยู่อย่าหลุด ต้องขออนุญาตแต่ที่พี่โตไม่ได้ตอนนี้ ทำไมเลือกแต่เพลงอะไรแบบ ที่พี่โตไม่ได้ มีอยากฟังเพลงอื่นไหมครับเพราะฉะนั้น ไหนดูหน่อยสิ จริงๆวันนี้นะครับผมมีหลายๆคนมาจากต่างประเทศด้วยนะครับผมพูดภาษาอังกฤษนิดนึงได้ไหมครับผม ได้ครับผม Alright นะอ๋อ你好中国的鸟宝宝们谢谢你们们อยู่เป็นลูกฉันนะ อยู่เป็นชายเมืองสิงห์นะ อยู่ต้องเก๋าดิ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ ผมคือผู้ชายเมืองสิงห์นะครับ ซึ่ง ผู้ชายเมืองสิงห์เนี่ยมันต้อง แนวมันต้องเก๋านะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่เก๋าพอเนี่ยเราก็ต้องเหงานะครับผม อันนี้พี่เอาเนื้อเพลงมา โอเคผมยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาเป็นส่วนร่วมในคอนเสิร์ตวันนี้นะผมว่าทุกคนจะใช้จะมีช่วงเวลาที่ดี แล้วก็ เขียวๆอยากใส่เหรอครับ เดี๋ยวที่มันไม่ใช่อะไรอ่ะใส่ชุดอวกาศเหรอครับ อะไรนะ ยืนได้ไหมโอ้เพลงสไตล์อยากให้ยืนครับอยากยืนไหมครับ ชั้น1 2 3นี่ถ้ายืนจะอันตรายไหมครับผม อีกรอบครับ อันตราย เอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันคิดว่า ยืนได้ ผมคือผู้ชายเมืองสิงห์นะครับ ซึ่ง ผู้ชายเมืองสิงห์เนี่ยมันต้องแนวมันต้องเก่านะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่เก่าพอ เราก็ต้องเหงานะครับผม อันนี้พี่เอาเนื้อเพลงมา โอเคผมไงผมโอ้ ก็คือ ปลาที่เวลาเราให้อาหารแล้วเขาก็มาตบตบตบกินกันใช่ไหมครับผมอ๋อ เราเปลี่ยนชื่อดีกว่าไหมเนี่ย ผมก็ตั้งชื่อใหม่ให้ทุกคนแล้วกันนะผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วปลาที่ อยู่กับคนไทยมานานนะครับผม เป็นอาหารเช้าให้เราทุกวัน ผมก็เรียกทุกคนว่าปลาทูได้ไหมครับ ทำไมอ่ะ และ ก็เหลือเพียงแค่เราสองคนนะครับ ก็เหลือเพียงแค่เราสองคนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เหลือเพียง เพลงสุดท้ายนะครับผมซึ่ง เพลงสุดท้ายนี้นะครับ จะเป็น เซอร์ไพรส์ ชิ้นสุดท้ายให้กับทุกคนนะครับผม เพลงนี้นะครับ ผมแต่งให้เพื่อแฟนคลับทุกคนโดยเฉพาะเลยนะครับผม เพลงนี้ผมแต่งให้แฟนคลับที่คนที่เคยรักผมในอดีต คนที่เคยรักผมอยู่ตอนนี้ และคนที่กำลังจะรักผมในอนาคตนะครับผม ซึ่งเพลงนี้นะครับจะอยู่ใน BBC นะครับผม เพราะฉะนั้นยังไงผมขอลาด้วยเพลงใหม่นี้ และผมคิดว่าเพลงนี้น่าจะที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ perfect ที่สุดที่ผมจะร้องเพลงนี้ครั้งแรกให้กับทุกคนนะครับผม ขอบคุณอากาเซ่นะครับผม ขอบคุณเบบบี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม แล้วขอบคุณทุกคนที่ ผมว่าตอนนี้เป็นอากาเซ่หมดแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นผมขอลาด้วยเพลงนี้ครับผม เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Must Be Nice นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ